นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี สั่งเจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลเมืองลพบุรี และเจ้าหน้าที่งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลเมืองลพบุรี ร่วมกันทำความสะอาดตลาดสดเทศบาลเมืองลพบุรี และพื้นที่โดยรอบของตลาดสดเทศบาลเมืองลพบุรี ตามแผนปฏิบัติการล้างตลาดสดเทศบาล ตลาดโต้รุ่ง เพื่อกำจัด คราบมัน สิ่งสกปรกต่างๆ เพื่อให้ตลาดสดเทศบาล ตลาดโต้รุ่ง ที่เทศบาลเมืองลพบุรีรับผิดชอบอยู่สะอาดสวยงามและเป็นระเบียบครับ นายจำเริญสละชีพนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลเมืองลพบุรี และเจ้าหน้าที่งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลเมืองลพบุรี ร่วมกันทำความสะอาด ตลาดสดเทศบาลเมืองลพบุรี และพื้นที่โดยรอบของตลาดสดเทศบาลเมืองลพบุรี และเพื่อขจัดคราบมัน สิ่งสกปรกต่างๆ เพื่อให้เกิดความสะอาด สวยงาม เป็นระเบียบ โดยการดำเนินการในครั้งนี้ เจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลเมืองลพบุรีได้ใช้โซดาไฟเทบนพื้น ก่อนที่เจ้าหน้าที่งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลเมืองลพบุรี จะนำรถดับเพลิงฉีดน้ำและให้เจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลเมืองลพบุรีทำความสะอาดอีกครั้ง ทางนี้เทศบาลเมืองลพบุรีได้ดำเนินการล้างตลาดโต้รุ่งดังกล่าว เดือนละ2 ครั้ง โดยมีการล้างทำความสะอาดพื้นฟุตบาท ขอบฟุตบาท และรางระบายน้ำตามหลักสุขาภิบาล เพื่อรักษาความสะอาดและความเป็นระเบียบเรียบร้อย โดยเทศบาลเมืองลพบุรีได้จัดทำแผนในการดำเนินการล้างทำความสะอาดตลาดสดตลาดโต้รุ่ง ที่เทศบาลเมืองลพบุรีรับผิดชอบอย่างต่อเนื่อง โดยเน้นให้เป็นตลาดที่ถูกสุขลักษณะ ทางนี้เทศบาลเมืองลพบุรีได้จัดทำแผนปฏิบัติงานรักษาความสะอาดในตลาดสดเทศบาล ตลาดโต้รุ่งให้ครอบคลุมมากยิ่งขึ้น จากเดิมเทศบาลเมืองลพบุรีมีการล้างทำความสะอาดตามหลักสุขาภิบาล สัปดาห์เว้นสัปดาห์ โดยแผนการดำเนินการใหม่จะดำเนินการให้ถี่ขึ้น โดยกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลเมืองลพบุรี ได้จัดทำเป็นแผนการปฏิบัติงานทำความสะอาด และล้างตลาดสด เทศบาล ตลาดโต้รุ่ง ตามหลักสุขาภิบาล ดังนี้ การกวาดล้างทำความสะอาดพื้น และรอบแผงในตลาดสดตลาดโต้รุ่ง ถนนรอบตลาดสด ตลาดโต้รุ่งทำทุกวัน การล้างตลาดสดทำทุกวัน การลอกท่อและรางระบายน้ำทำในทุกวันจันทร์แรกของเดือน ส่วนตลาดโต้รุ่งจะทำเดือนละ1 ครั้งหรือมากกว่านั้นตามความเหมาะสม พร้อมทั้งเน้นย้ำให้ผู้ประกอบการในตลาดสดตลาดโต้รุ่ง ช่วยกันรักษาความสะอาดการกำจัดขยะอย่างถูกวิธี เพื่อให้ตลาดสดเทศบาลและตลาดโต้รุ่งที่เทศบาลเมืองลพบุรีที่รับผิดชอบอยู่เป็นตลาดที่น่าซื้อและมีความเป็นระเบียบสวยงามเหมาะแก่การมาจับจ่ายซื้อของครับ ท่านผู้ชมครับและนี่ก็คือข่าวสารจากรายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้านำมาฝากทุกท่านกันในวันนี้ก่อนจากกันในวันนี้ขอขอบคุณนายแพทย์วราศักดิ์ ไกรฤกษ์กรรมการผู้จัดการเคเบิลทีวีลพบุรีที่ให้การสนับสนุนรายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้าด้วยดีเสมอมาสำหรับวันนี้ผมกิติเดชชัยและทีมข่าวสวัสดีครับ